สวัสดี วันนี้เราก็จะมาเล่นเรือIZUMIกันนะ เรือลำนี้บอกเลยว่าปั่นลากเลือดอะ <laughs> ถ้าจะโปรโมทอะ2 ล้านเลย ถ้าแบบไม่ใช้ดาวทองช่วยนี่คือแบบ นานฝ่าจะได้ เป็นเรือที่ดีนะ ถ้าต่อจากIZUMIเสร็จก็มาแบบ โอมิ ซึ่งโอมิเนี่ยยังไม่ได้เลย แค่แบบIZUMIนี่ก็โอ้โห <laughs> เห็นแล้วคือเพลียเลย แต่ยอมรับเลยนะว่าเป็นเรือที่ดี เดี๋ยวเล่นใน PVE เนื่องจากมันหาห้องไวดี ก็ยิงบอทธรรมดานี่แหละ เรือIZUMIนี่ดีมากเลยนะ คือมันยิงง่าย แถมแบบ ปืนมันแรง AA นี่ ไม่ค่อยได้เจอบรรทุกเครื่องบินเท่าไหร่เลย ก็เลยไม่ค่อยแบบได้ทดลอง แต่เล่นลายตาละ หายากแน่เลยบรรทุกเครื่องบิน ดีเลยเจอ Exet แต่เรื่องปืนเนี่ยคือแบบอันดับหนึ่งเลย แรงจัดละ ใครที่ชอบเล่นเรือประจันบานสายแบบเน้นปืนน่าจะถูกใจIZUMIนะ แต่ก็น่าจะขี้เกียจถ้าปั้นโอมิอ่ะ โอ้โหสองโปรโมทที2 ล้านเลย แค่แบบ500,000ก็จะตายละ หลายเดือน เป็นล้านนี่คง <laughs> เป็นปีอะ เว้นแต่ว่าจะเอา VP กับดาวทองช่วยอะ ถึงจะลดเวลาการปั่นได้ ถ้าใช้ดาวขาวแบบไม่มี VP ไม่ต้องใช้ดาวทองช่วยนี่คือนานอะ น่าจะเป็นปีอะ แต่ลำนี้ดี มันเน้นปืน ปืนหลักนะ ไม่ใช่ปืนรอง ปืนรองมันค่อนข้างห่วยเลย เน้นแบบปืนหลัก ระยะกลางอะใช้ได้เลย ใกล้เกินก็หันปืนไม่ทัน ปืนมันหันช้านะ ต้องแบบระยะกลางๆอะกำลังพอดี ถ้าไกลเกินก็อันนั้นก็ต้องแบบคนมีฝีมือหน่อยอะ ยิงแม่นๆอะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เล่นลำนี้ก็ระยะกลางดีที่สุด เนี่ยถ้าระยะไกลคือมันยิงเข้านะ แต่ต้องแบบ ยิงแม่นๆอ่ะ มือใหม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรอก กระสุนมันบรรจุ27วิ ถ้าใครมองไม่ทันนะ ถ้าเป็นลำทั่วไปมันจะบรรจุ 30 วิ ไม่ได้อัพ skill บุกการไม่ได้อัพอะไรเลย เป็นเรือแบบเปล่าๆ ไอ้ที่ตาประดับก็ไม่ได้แต่งนะ ลำนี้ยังไม่มี skin ตอนนี้ แต่ต่อไปอาจจะมีก็ได้ ขนาดโอมิออกที่หลังมันยังมี skin เลย <laughs> ไอ้ลำนี้ก็น่าจะมีบ้างแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน หรือมันอาจจะไม่มีก็ไม่รู้ เราจะไม่ยิงเรือทุกเครื่องบิน XZ นะ เพราะว่าถือว่าทดสอบ AA หวังว่าจะทันบอทนะ <laughs> บอทมันไม่น่าฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินหรอก ถ้าบรรทุกเครื่องบินมันไม่อยู่ไกลจนเกินไปอะ ทันไหมวะ ตอร์ปิโด โอ้ เจาะไม่เข้าเฉยเลย มันหักเลี้ยว โดนหน้าเรือเด้งออก น่าเสียดาย ไอโอวานี่เกาะบางยังไงก็ยิงเข้าอยู่แล้วนะ โบ๊ะกลางลำ ฮะ เกาะแตก โห คงไม่น่าได้ทดสอบ AA บอทมันน่าอะไรยิงเครื่องบินนะ ไอไลออนนั่นนะ ยังไงน่าจะจมชุดนี้ ไอโอวา ไม่ทันบอทอีก บอทเอาไปก่อน โหหลังบุกเข้า มันย้อยโดนไหมวะเนี่ย เดี๋ยวรอมันออกบุกเข้าก่อนค่อยยิงก็แล้วกัน โอเคประมาณนี้แหละโบ๊ะ พอดีเป๊ะ ตอนแรกนึกว่าจะเลยแล้วนะ ดูจากแผนที่เห็นมัน หักเลี้ยวลงมา มันเลี้ยวไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวยิงไปก่อนเลยก็แล้วกัน หวังว่ากระสุนจะไม่เด้งออกนะ ถ้าสูงพอมันก็โดนดาดฟ้าเรือก็มีโอกาสทะลุเข้าคลังกระสุนนะเนี่ย หลักๆที่ยิงด้านหน้าเรือไม่ได้ก็เพราะว่าความสูงนี่แหละ มันย้อยไม่ลงดาดฟ้าเรือ โอเค พอดี เลือดเรายังไม่ลดเลยเนี่ย เล่นแนวหลังแบบ <laughs> แนวหลังจัดๆเลยต้นเกม อยู่ธงยิงมาเรื่อยๆ ให้บอทรับกระสุนแทน ก็ถือว่าดีนะ เลือดไม่ลดเนี่ย จะได้ไม่ต้องเสียค่าซ่อมตอนจบเกม มันมีค่าซ่อมค่ากระสุนนี่ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ เกมนี้ โห อีกชุดเดียวก็น่าจะจมแล้วนะ ไม่น่าทันบอทหรอกมั้ง เพราะว่าบอทมันอยู่ไกลไง เฮ้ย บอทมันยิงพลาด <laughs> เราน่าจะได้อยู่ ต่อไปก็เรือบรรทุกเครื่องบิน <laughs> โอ้โห ไลออน ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมยังไม่หยุดไล่ยิงเรือบรรทุกเครื่องบินอีก เป็นเรือที่ดีเลยนะเนี่ย IZUMI แต่มันก็ปั่นได้ 2,000 ฟ้า ดาวทองเนี่ยคือมันน้อยอยู่แล้วไม่มี skin นะ หลักๆคือดูแค่ดาวขาวก็พอละ โห เสียค่ากระสุนไป 40,320 สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ